เทศบาลตำบลทองผาภูมิขอเชิญเที่ยวงานประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติ รเก้า ท่าน้ำเทศบาลตำบลทองผาภูมิ เพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบสานประเพณีไทยที่สืบทอดกันมาอย่างช้านาน วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป พบกับกิจกรรมวันผู้สูงอายุแห่งชาติ ณ บริเวณท่าน้ำเทศบาลตำบลทองผาภูมิ ชมการแสดงบนเวที สนุกกับกิจกรรมการละเล่นต่างๆ พิธีมอบโล่ ยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ทำคุณประโยชน์ และรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ บริเวณท่าน้ำเทศบาลตำบลทองผาภูมิ ชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมบนเวที การละเล่น และพิธีมอบใบประกาศนียบัตรครอบครัวอบอุ่น วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป ร่วมขบวนแห่และสรงน้ำพระพุทธรูปทองคำ โดยขบวนแห่จากเทศบาลตำบลทองผาภูมิ มุ่งหน้าสู่วัดท่าขนุน พิธีถวายผ้าป่ามหาสงกรานต์ และพิธีอุ้มพระสรงน้ำ ณ วัดท่าขนุน สงกรานต์ปีนี้มาคลายร้อนกันที่อำเภอทองผาภูมิค่ะ
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสาย